ครับผมนะตรงนี้ก็ เป็นกล้วย1 เดือนเช่นเดียวกันนะครับจนไปถึงนู่นนะครับไปถึงนู่น ก็1 เดือนเช่นเดียวกันนะผมว่ากล้วยตรงนี้เริ่มจะ โตช้านะครับเพราะว่าน้ำ ถึงจะปลูกใกล้ริมน้ำก็จริงนะครับแต่ว่าความชุ่มชื้นไม่ถึงรากนะครับ ผมว่า น่าจะจัดการใหม่นะครับอาจจะปลูกตรงนี้ไม่ได้เพราะว่า กล้วยน้ำว้าอาจจะปลูกได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นกล้วยหอมหรือว่ากล้วยไข่เนี่ย ผมว่าน้ำเป็นสิ่งสำคัญนะเพราะว่าปลูกข้างบนนี้ไม่ work นะครับดูครับไม่โตเลย1 เดือนเท่ากันแต่ว่า ฝั่งนั้นก็จะเป็นกล้วยน้ำว้า ที่ปลูกกับ มีน้ำลงไป คลองน้ำใกล้ริมน้ำมากๆนะครับ คิดว่าน่าจะเปลี่ยนแผนใหม่น่าจะไปปลูก ตรงคูฝายละ นะผมว่าจะไปปลูกข้างล่าง คูฝายก็น่าจะปลูกเป็นผลไม้มากกว่า นะ โอเคนะครับผมนี่เป็นกล้วย1 เดือนนะครับทุกคน ดูไปเลยนะครับนี่กล้วย1 เดือน1 เดือน 1 เดือน 1 เดือน นะ เดี๋ยวจะลองปลูกอีกสัก10 ต้นดูถ้า10 ต้นนี้มัน ปลูกอีกสัก10 ต้นแล้วรดน้ำดีๆดูว่ามันจะเป็นยังไง แต่ว่า ถ้าจะบอกว่าให้ตายไม่ตายนะครับเกิดแน่นอนทุกคน10 ต้นเนี่ย แต่ว่ามันไม่สมบูรณ์ ดินมันแห้งแล้งนะทุกคน ถ้าไปฤดูแล้งเนี่ยหรือหน้าแล้งเนี่ยไม่ไหว ไม่โต ผมว่ากล้วยน่าจะตาย นะครับ ผมว่าน่าจะย้ายไปปลูกข้างล่างแล้วที่ผมเตรียมแปลงไว้ ปลูกข้างบนไม่ได้ โอเคนะครับทุกคนเจอกันคลิปใหม่ครับ คลิปนี้ก็ลาไปเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ